ครับ ลุงสงัดเนาะ พามาเบิ่งยามมื้อเช้า หลังจากฝนตกเมื่อคืน คืนนี้ เนี่ย เช้านี่มา หมอกหลายๆ เลยครับ หมอกหลายๆ เนี่ย หม่องผมปลูกแตง ของหยองแจงแหยงจักสิได้ส่ำใด ปลูกแตงอะไร อันนี้ผมไปถ่ายเบิ่งสองแปลงเนาะ ถ่ายเบิ่งแตงนำ ฝนเหยียบแหม อันนี้มาให้เบิ่งข้าวบัดนี้ เนี่ย ข้าวเลิศอุบล ครับ เบิ่งในเช้านี่ หมอกเด้ คันเบิ่งด้วยสายตาเปล่าในนี่ หมอกหลายๆ ครับ วันนี้พามาเบิ่งกัน ข้าวเลิศอุบล ข้าวเริ่มถอกแล้วเลยครับ เริ่มถอกแล้ว ภาษากลางคือข้าวออกรวงนะ ข้าวเริ่มถอกแล้ว แต่ว่าบ่ทันโคบหมดนะ ครับ บ่ทันโคบหมด ให้เบิ่งน้ำจิ้มก่อนนะครับ นี่ข้าว ครับ ถอกแล้วนะครับเนี่ย ครับ ข้าวเริ่มถอก ถอกบ่ทันหมด ออกรวงบ่ทันหมดนะ ทางอีสานเอิ้นว่าโคบไหม หมายความว่าบ่ทันโคบหมด บ่ทันสอดหมดไหม เนี่ย อันนี้เป็นข้าวไฮ่เลิศอุบลนะครับ กำลังสอด ขึ้นมาแล้วเป็นบางส่วน บางส่วนมันก็บ่ทันขึ้นนะครับ เนี่ย ถอกอยู่บ่ทันหมดนะครับ ถอกอยู่บ่ทันหมดนะ เบิ่งท้องฟ้าครับ ท้องฟ้าตอนเช้านะครับ เป็นหมอกนะครับ เป็นหมอก เป็นหมอก คือหมอกสิหมดฝนนี่แหละ พอเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงครับ หมอกกำลังแฮงครับ พาพี่น้องเบิ่ง ข้าวกำลังถอก บ่ทันโคบหมดนะครับ บ่ทันเกิบหมด เพิ่นก็ทยอยถอกออกมาเรื่อย ออกรวงมาเรื่อย เนี่ย อันนี้เป็นข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวเลิศอุบลที่ผมบอกล่ะ ครับ แปลงนี้สิมีสามอย่าง หม่องนี้เป็นข้าวนะครับ ข้าวเลิศอุบล ทางใต้นั่นเป็นป่าอ้อยเนาะ ทางใต้เป็นป่าอ้อย ทั้งเทิงพุ้นเป็นป่ามันนะครับ ป่ามันที่ผมปลูกไว้ หม่องนี้ก็สิคันเกี่ยวข้าวออกแล้วก็สิเป็นการไถ ไถสิลงอ้อย ไถแล้วสิปลูกอ้อยเนาะ เปลี่ยนพืชครับ เขาเอิ้นว่าเปลี่ยนพืชนะครับ เปลี่ยนพืชเพื่อให้ดินมันสมดุลครับ ดินมันสมดุลกัน เนี่ย ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ย นี่ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ย เพราะว่ามันเป็นป่าอ้อยเก่า ป่าอ้อยเก่าแล้วก็มาปลูกมัน แล้วก็มาใส่ข้าวครับ การเกษตรครับ ต้องดัดแปลงจักหน่อย เพราะว่าเพื่อจะให้หน้าดินของเพิ่นได้ทำงานดีขึ้นนะครับ ถ้าเราปลูกซ้ำอย่างเดียวมันก็สิบ่งามนะครับ เราต้องเปลี่ยนพืชนำ เปลี่ยนพืชพร้อม เพื่อจะได้ให้เพิ่นได้ปรับปรุงหน้าดินของเพิ่น แล้วก็พืชที่เราหมุนเวียนมาปลูกเพิ่นก็สิได้งามนะครับ ครับ พุ้นน่ะ มื้อนี้มีหมอกหลายไหมพี่น้อง มีหมอกหลายหลายพุ้นน่ะ คันเหลียวระยะไกลอาจสิบ่เห็นต้นไม้ด้วยซ้ำไปเนาะ เนี่ยครับ เช้านี้หมอกหลายครับ เช้านี้หมอกหลาย เมื่อคืนฝนตกหมดคืน ผมก็เลยมาแค่เบิ่งป่าข้าวไฮ่นะครับ ป่าข้าวไฮ่เลิศอุบล นี่ครับ ฮวงบางฮวงเพิ่นก็มาจั่งซี้แหละครับ ฮวงบ่ทันตรงดีนะครับ บ่ทันตรงดี กำลังสอด ครับ อีสานบ้านผมว่าบ่ทันโคบแหม ก็คือออกรวงบ่ทันหมด ภาษากลางก็คือออกรวงยังไม่หมดเนาะครับ ภาคอีสานบ้านเฮาคือบ่ทันโคบ คันโคบ คำว่าโคบกับซุ่มนี่สิ เพิ่นสิออกมาพร้อมกัน คือข้าวซุ่มข้าวโคกนะครับ ครับ เบิ่งพื้นก็บ่มีหญ้าปานใดเนาะครับ ตามปกติแล้วนี่หญ้าสิหลายกว่านี้ อันนี้บ่มีหญ้านะครับ เพราะว่าเสียหญ้าแล้วก็บ่ใส่ยาฉีดหญ้า ใส่กำลังเจ้าของเองนะครับ ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกช่วงหนึ่ง แต่มันเข้า ก็คือเข้าโคบ เขาเอิ้นเข้าโคบ คือเข้าออกรวงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกตอนหนึ่ง ตอนนี้เข้าบ่ทันโคบนะครับ ฮู้แต่ว่าออกรวงมาแล้วล่ะครับ ออกรวงมาแล้ว ทยอยออกมาแล้ว เข้าเริ่มถอกออกมา นี่ครับ ครับผม โอเคเนาะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งต่อไปเนื่องๆ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ